จุจ้าดูละ สบายดีสบายดีอะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อทุจ้าก่อนทุกอะ ทุจ้าก่อนไอ้จะมาดิ่นน้ำลายแฮะ เอ้าจะมาแม่น้ำดังอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้างามๆก่อนได้ เบิ่งมือนะ เบิ่งละมือนะทุจ้าทุจ้าก่อน โดย เอาไปดิมานี่ ขาเพิ่นถึงนะพี่น้องไอ้เนาะ เลยอยากดิ้น เหินเหิน เหินเหิน มาทางนี้มาทางนี้มาทางคุณแปนนี่ดอก มาทางคุณแปนไป ทางนี้ อ่ะ ไปเลย เปิดนะแม่เพลง เปิดนะแม่เพลงอะลูก อืมเดี๋ยวแม่ไปเอาแพรมาเสร็จน้ำลายก่อนเด้อ ให้ ให้เด้อ ให้ อ้า เบาๆเลยลูกหลานเบาๆเลย ว้ายว้ายว้าย แม่ชนน่ะนะงานน่ะชนน่ะนะอย่ามานี่ก่อนไหม อย่ามาก่อนอย่ามาก่อน อ่ะ ไปเลย ขาเพิ่นถึงเรียบร้อยพี่น้อง คอยนะกลัวลูกเอ้ย คอยนะกลัว อีสังห้องอีสังหนูนะ ว้าจ้า โดยดุกโดยโดย เบิ่งย้ำอีกเนี่ยมันสิชนตู้แม่นะฮะชนตู้แม่แตกนะฮะ ขาเพิ่นก็ถึงไหมอะไรพี่น้องเนาะตอนนั้นนะขาบ่ถึงตอนตอนเพิ่นห่วงของเล่นนะ เออ ดินพ่อแล้วบ่ดุ ไปไปอาบน้ำไป อ่าตะจะว่าคักแหละ บ่ ดีใจขาเพิ่นถึงเนาะ เห็นอะไรบ้านี่ คอยนะก็ดูเจ็บคอนะฮะ คอยแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันมาทางนี้ เอา เอาไป เอาไปเลย ไปเลย เร็วละ ไปไกลแล้วลูกเด้อ ใช่ดอก ค่อยๆแน่ลูก ห้องอ่ะบริดบริด ที่ไปทางนี้ไปทางมันกว้าง อืม ไปแบบนี้ นะแม่ ยาละบ่นะ จกปะแล้วบัดนี้ หืม บ่ได้ให้เพิ่นนั่งแต่งเหิงพี่น้องเอ้ยให้นั่งตั้งแต่มื้อนั่นเนาะ มื้ออันลูกสาวจ้อยมาลิ้นนะที่เพิ่นให้หูอันห่วงของเพิ่นนะ ป้าจ่อยกับตอนนั้นขาเพิ่นยังบ่ถึงเนาะบ่ได้ให้เพิ่นนั่งพี่น้อง มาให้ลูกนั่งอีกบัดนี้ขาถึงเรียบร้อย จุพื้นเรียบร้อย บ่ได้ให้ลูกนั่งแต่เหิง จึงถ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 ึง ไผ มีตู้เพิ่นมาลิ้นรถเพิ่นให้หลานเพิ่นนั่งรถเอ้าแต่ว่า ขาถึงนะบ่อันนี้วะ แสดงว่าสูงขึ้นได้นี่บ่โล บ่ อีหล่าสูงขึ้นบ่ หึ โอ้ ฮะเปิดเองก็เป็นน่ะนะบ่เฮ้ย อยากลงบ่บัดนี้อยากลงบ่ ไปอาบน้ำบ่เสร็จแล้ว อาบน้ำบ่ ไปอาบน้ำไป ว้าย เก่งแท้อันนี้บ่ เปิด ใช่ละ คอยเด้อตามตู้แม่แตกเด้อ ตู้หน่วยเดียวซัก คอยเด้อ ใช่ดอกอยากลงนะบ่ เพิ่นก็ค่ายเพิ่นก็ดีใจขาเพิ่นถึงเลยพี่น้องเนาะโพนโพน ตามตู้แม่แล้วโพน มาพี่มาพี่ มาพี่ มาพี่ เอา เอาไป ถอยไป ลงแล้วลูกปะพอได้ขี่มือหน่อยๆปะ เออตัวน้ำลายใช่ปะออกแล้ว หมดแล้ว ไปไปอาบน้ำปะเสืองามเปื้อนแล้ว เสืองามเปื้อนแล้ว อหย่างอยากดูบ่ คนแบบคนขี้ดื้อแต่เก้า <laughs> ซนนะลูกซนนะ ไปลงไป เมื่อยแล้วพอแล้วไปมื้ออื่นยังขี่อีกไป โดยโดย ให้แม่บ่นี่นะ บ่ ลูกให้แม่บ่ คือห้องเสียงดังแท้ บ่ลูก หืม โอ้ย จมหยัง จังหวะอาทิตย์ออกมาเมืองน่ะ ห้องดังก็ได้ พอแล้วนะลูก ไปแมวลงมาลงมา ลงแล้วเนาะอาบน้ำเนาะ เนาะไปอาบน้ำไป ว้า ไปไปแกสิอาบน้ำลูกไป เนาะ ไป ลงลงเนาะ มา ไป ไปไปอาบน้ำไปไปเอารถไปเก็บก่อนไปไปอ่ะลันไปลันไป ลันไปไหว้ผู้ไป มือเอาก่อนลันลูกหลานลัน ลันไปไหว้เออลันไป ไป เอาสิเอารถเข้าไปไหว้ก่อนไป ไป ลันให้เอ้ยผ้ามึงนู้นลันให้สาวผ้ามึงนู้นเนาะลันให้หน้าผ้าเฮามึงนะฮะ
ด้านไปมีตู้ยังกี่โมงอะ
อืม <coughs> มีตู้มาลิดน้ำเบิดมือพี่น้องกันมาเนาะหากระมือ
ว้าวเก่งจังเลย
หมอแม่นว่าป้าจ่อยบ่ให้อันมีตู้อุ้มนะพี่น้องไอ้อุ้มจนนั่นแล้วก็ได้ ให้อุ้มไว้จิบ่ให้อุ้มเนาะลูกเนาะมีตู้อุตส่าห์กินฮอดเนาะ ไป
อ่าเลิกมันไม่กิน
ไปลูกไปลันไปไว้ไป เอามือออกก่อนลูกละ มือออกก่อนไพ่สิไปโอมตอนนี้ไปไปลูกไปเอาไปเก็บไปเอารถไปเก็บไป ไป เฮ้อเพิ่นว่า แล้วบาด เฮ้อ บ่อยากขี่บ่อยากขี่บ่บ่อยากลงมาลูกบ่ น้ำเย็นนะฮะน้าสาวเปิดน้ำอุ่นให้ละไป ไปเออไปเก็บลูกไป เดี๋ยวจึงดิ่นใหม่นะลูกเนาะ ไป ได้
ไอ้กี้เดี๋ยวอยากลงเลย
เฮ้อเพิ่นว่า ไปอาบน้ำเด้อ อิงผ้าเอ้ย แล้วลูกไปเอาให้ ไป ไปลันไปลันไปลันไปเออไปเก็บผูไปเอาไปเก็บไว้น้ำหมูผูไปลูกไปบอลรถเข็นนะผูเนาะ เก็บมันลุงเนาะ อืม เอามาไว้เฮียงกันนี่เนาะอันนี้ก็ป้าจ่อยซื้อมาตั้งแต่ตะกี้พี่น้องเนาะพร้อมกันกับรถเข็นเนาะ ก็มีอัน มีตู้เพิ่นเนาะ แม่นมีตู้เรื่องเพิ่นซื้อให้พี่น้องเลย กี่พุ่นเนาะตะกี้บัดขี่บ่ได้ขี่ซื้อมาเมียนเก็บไปซื้อพี่น้องเนาะตอนมีเงินป้าจ่อยก็ซื้อเมียนเนาะ ใหญ่มากก็ต้องอยากซื้อให้ลูกอยู่แล้วนะลูกใหญ่ ก็เลยอัน พอขาถึงหากระหายพุดขี่มื้อนี้พี่น้องขี่ลายเนาะ อ่าเฮาก็ลงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยก็สิพาลูกไปอาบน้ำก่อนจะจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะ ขอบคุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเลยเนาะที่เขามารับชม คลิปน้องเอคลิปป้าจ่อยเนาะ คลิปลูกวาสนาของป้าจ่อยพี่น้องเลยเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพาหลานน้อยไปอาบน้ำก่อน ทูจาก่อนลูกทูจาก่อนทูจาก่อน ทูจางามๆก่อนไปแม่จะพาไปอาบน้ำเย็นๆนี่นะ อ่ะอ่ะอ่ะทูจาก่อน ทูจ้า ยกขึ้นลูกละ ทูจ้ายกขึ้น โดย โอเคไปแล้วก้าวก็มาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง